ข้างบนเลยครับเสื้อลายดอกครับคุณพ่อสกลหมอแคน คุณพี่ตีชิงผมลืมชื่อแล้วแต่เขาก็อยู่ในวงเรา อยู่กลางครับจุดเด่นเลยครับเล่นพินครับ นกรกุดขุนทศครับ
เชิญเชิญนางรำให้เกียรติมือพิณด้วยนะครับ
นางรำนางรำด้วยครับ
มือพิณจะได้ภูมิใจว่าโอ้โหฉันก็สามารถเล่นในคนรำได้
ครับ ใช
อ่า
่
มา
ครับเริ่มมีตัวช่วยแล้วนะครับ
อ่านะครับนางรำคุณต่ายนะครับสาวเชียงราย
เออน้องตาย
สาวเชียงไฮ้เจ้า
เจ้า
คนที่สอง นาดา
นาดาก็คือเมียนกร
เมียมือพิณค่ะ คนที่สาม
เมียปอยฝ้าย
เออประกาศในกูเนี่ยกูประกาศประกาศ คนที่สี่ คุณแตน
เมียพี่ยุทธ
เออคุณแตน
คุณยุทธครับเอ่อคุณแตนคุณแตน
ดูสิครับ
คนที่ห้าน้องตายไม่เต้นเหรอ โอ้ยังยังถ่ายวิดีโออยู่
อะไรปฐมมาเลิก
อ่ะ เปิดฟอก่อนเปิดฟอก่อนเอาลำวงลำเป็นวงอ่ะ
ซาซาโยนโยนวัฒนธรรมบ้านเฮา ฟ้อนเอาเลิกเอาใช่ เนาะ ฟังเสียงพิณเสียงแค้นกระมวล
กินฮอตบ้าน
เออ นางเบลเอ้ยขอสาวให้แน
นั่ง่เลยปากเอาแต่เรา
บ่ได้แท้ๆก็ขอฟ้าขอฟู
ขั้นบ่ได้แท้ๆก็ขอตั้งออกผม
ขอละมนต์มารดหัวนางแม
ขอละมันมาลดหัวร่างเบา
ว ห้องแง่ๆก็น้ำจากฟ้า
ห้องงานแล้วขอนำจากอ่อง
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสา
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน
น แหลงมานั่นละเสบ้านเดือดหอน
แรงมันละสารบาลเดละห้อง
ดินอ่อนว่าละแห้งแยกแตกคือ
ดินอ่อนและแห้งแยกแต่คือ
โคตรสิเงอตายก่อนเด้อสู
โอ้สิงไต่ก่อนเด้อตือ
่ ตกลงมาฝนตกลงมา
โอ้ระมาระฟระตกรังมา
ฝนบ่มาเข้าอยู่หน้าไตแห้ง
ฝนมามาเขาอยู่หน้าตาย
อีสานแรงเสียอยู่จังใด
อีสานแรงสิอยู่จังไหน
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว
น้ำตาไหลแทนฝนดันแล้ว
ขอน้ำเอวเอวฝ่าขอฝ
ขอน้ำแมวนะอาละฟาละขอฝน
น ซอยและตัวละคนบ้านหมูคอย
ซอยเล็บตัวละคนละบาละมูละคอย
คุยตู่จ้อยหยาบ่ มีกิน
บัฟฟาโลจอยอย่าบ่มีกิน
ฟ้าได้ยินกับปล่อยฝนมาซอย
ฟ้าได้ยินกับปล่อยฝนมาซอย
อีสานข่อยสิอยู่ซุ้มกินเย็น
อีสานคอยเสียอยู่ซุ่มและกินเย็น
เทลงมาฝนเทลงมา
แช่ลงมาละฟันแช่ลงมา
เทลงมาแล้วฝนเทลงมา
มาเล ย
โอ้สุดยอด
ฝรั่งลำวง
นักดนตรี
เป็นความร่วมมือร่วมใจครับ ดนตรีนี่เข้าได้ถึง
ฝนอันนี้ยายสอน
ทั่วโลก จ๋า
ฝนอันนี้เป็นฝนแห่งความสุข
แมนแล้ว
ฝนทิพย์
โอ้ย
เออ ตกมาใส่ช่วงปีใหม่
วันสิ้นปีพอดี
ขอให้ชีวิตทุกท่านจงมีแต่ความสุข
จ้า
วันนี้ต้องขอบคุณทางนาดานากรเจ้าภาพ
จ้า
ท่านนายก
นายกสุวรรณประเสริฐ
สุวรรณ ท่านแม่ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ใหญ่แป๊บ
แป๊บนะ
คอแป๊บด้วย
ทุกหน่วยงานทุกหน่วยงานพี่น้องมาเท่าอบอุ่นเนาะ อ่ะ ตกลงมาฝนตกลงมา
บ่ท่านจบอ่ะมาแล้วฝนเทลงมา
ฝนลงมาเขาอยู่หน้าไตแห่ง
ฝนมามาแล้วขาอยู่หน้าตายแห้ง
อีสันแรงสิอยู่จังได
โอ้ย อีสานแรงสีอยู่จังเดย
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว
น้ำตาไหลแทนฝนนั่นแล้ว
ขอดังแมวแอลฟ้าขอฝ
ขอนั่งมาเลยแล้วแฟนขอฝน
น ซอยและตนละคนบ้านหมู่ข่อย
ใส่ลูกตนละคนละมาละมูละคอย
กล้วยตู่จ้อยหญ้าบ่มีกิ
ควายตู่จ้อยอย่าบ่มีกิน
น ฟ้าได้ยินกับปล่อยฝนมาซอย
ฟ้าได้ยินกับปล่อยฝนมาโอ้คนนี้สวยมากเลยอ่ะใครเนี่ย
อีสานข่อยสิอยู่ซุ้มกินเย็น
เนาะมันเด่นกันไปเนี่ยเออเด่นเด่น
เทลงมาฝนเทลงมา
เท ลงมาละฝนเทลงมา
เทลงมาแล้วฝนเทลงมา
จ้า ขอบคุณมากครับ เอาเลิกเอาชัยเบิกฟ้าเบิกเนตร ความสนุกความโชคดีมีชัยบังเกิดขึ้นกับบ้านน้อยบุตรตาวงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวดสวดเนี่ย
สวดสว ด สุดยอด
ชอบลุงจ่อย พี่ปันตอบไม่ได้ชอบลุงจ่อยแต่ชอบแอลลุงจ่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจ คนโดเคนโดเต้นเลยลูกเคนโด จีโน่ไปไหนเนี่ยจีโน่ จีโน่โชว์หน่อยลูกเดี๋ยวรางวัลมาแล้วเตรียมรางวัลไว้แล้ว และแล้วโต๊ะอาหารก็กลายเป็นเวทีสำหรับพวกเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ไปแล้วนะครับลูกโป่งไปแล้วเดี๋ยวไปเอาเอาให้หลานก่อน รางวัล คืนแรกครับมาแล้วครับ สเต็ปแรกจาก นาดา ทุกได้ทุกคนครับได้ทุกคนพร้อมด้วยพิธีกรด้วย ไม่เห็นนะครับ Thank you Mister Christopher ทิปทิป ระวังไฟด้วยนะลูกนะเออเล่นอยู่ข้างหน้าดีกว่าเนาะ เฮ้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  ประกาศนะครับลูกโป่งจีโน่หายแล้วครับ เจอไหมครับหายแล้วครับ เอาหาให้หลานด้วยเด้อ อ๋อ เฮ้เฮ้เฮ้ ลูกโป่งจีโน่หายไม่เต้นเลย เอาลูกโป่งให้หน่อย มันมันหายไปไหนแล้ว